สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ อากาศก็ สิบแปด สิบเก้า องศาค่ะ เอ๊ะ น่าไม่ ไม่ถึง ขอโทษที สิบหก สิบเจ็ด หลังจากทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะ เราก็มาเดินสูดอากาศนิดนึง ฟังเสียงนก ดูธรรมชาตินะคะ ที่สุสานนะคะ มาเดิน มาเดินเล่นในที่สุสาน ที่สุสานนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ก็จะมีคนมา แวะเยี่ยมเอ่อญาติ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป เดินแวะไป ไปดูคุณพ่อของสามี กับแม่นะคะ แม่ของคุณสามีก็ อยู่ตรงนี้นะคะ พอมาเดินที่นี่นะคะ ก็ทำให้เราคิดอะไรต่ออะไรได้ ปลงกับชีวิตได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ และอย่างหนึ่งอากาศก็บริสุทธิ์มากเลยค่ะ ได้ความคิดที่ดีนะคะ อากาศก็ปลอดโปร่ง ได้รับแสงแดดอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นจุดที่ พ่อกับแม่ นอนอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะยืนสักพักนึง นี่นะคะ ถ้าเราเดินไปตรงนี้ ก็จะเดินออกไป ข้างนอกได้นะคะ ประตูทางออก ตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของสุสานนะคะ เส้นทางนี้ ผู้คนที่นี่เขาก็ใช้ในการ เดินเล่นนะคะ เดินออกกำลังกาย เส้นทางหลังสุสาน ก็จะเหมือนแบบว่า เป็นเนินสูงนิดนึงนะคะ ส่วนด้านทางนี้นะคะ ก็เป็น ด้านหลังสุสานนะคะ อากาศก็จะดีนะคะ แดดออก มารับแสงแดดกันนิดนึงนะคะวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นสวนนะคะ การ์เด้นนะคะ สวน สำหรับคนที่ หลังสุสานนะคะ ก็จะมีสวนสำหรับ คนที่เยอรมันเขาจะ มีไว้สำหรับปลูกผัก ช่วงหน้า ร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่ม ตกแต่งสวนกัน เอ่อ ตกแต่งสวนกันแล้วนะคะ คนที่นี่ก็จะใช้สวนไว้ มาปิ้งย่างปลูกผักนะคะ ส่วนด้านนี้ มองไปไกลๆนู่นก็จะเดินไปก็ยิ่งจะสูงขึ้นไปนะคะ เหมือนภูเขา ภูเขาแบบลาดชัน ช่วงหิมะตรงนี้ก็จะเด็กๆก็จะมาเล่นกันนะคะ ปีนี้เราก็มาไม่ทันนะคะ หิมะหมดไปก่อน คนที่นี่เขาก็จะชอบแสงแดดกันนะคะ ผู้สูงอายุเขาก็มาเดิน ออกกำลังกายกันนะคะ ผู้ที่สูงอายุที่แบบว่า
Also die Symptome bei den meisten sind schon ziemlich gleich.
ร่างกายยังแข็งแรงอยู่
Auch so Kopfschmerzen und so Rückenschmerzen.
นะคะ ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านกันนะคะ เขาก็จะมาเดิน รับแสงแดดกันนะคะที่นี่ มาเดินเล่น เพราะว่านานๆจะมีแดดมาให้ เห็นสักครั้งหนึ่ง ก็จะออกกันมาเดิน เดินเล่นพบปะพูดพูดคุยกันนะคะ นี่นะคะทางที่เรา ขามานะคะ ทางหลังสุสานนะคะ ที่เราเดินขึ้นมา มาทางนี้เราก็สามารถเดินกลับบ้านได้นะคะ เราไม่ต้องเดิน ย้อนกลับไปนะคะ วันนี้ก็จะเดินไม่นานนะคะ มาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์นิดนึง แวะหาพ่อแม่ นะคะแล้วก็จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้ นะคะก็มา สุสานนะคะ มาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะคะที่ได้ล่วงลับไปแล้ว มาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ จะพูดถึงการที่เรามาเดินสุสานนะคะเราก็ ทำให้เราจิตใจเราก็ จะพูดได้ว่าก็น่าจะปลงชีวิตนะ พูดแบบง่ายๆ แต่นะคนเราก็อาจจะปลงไม่ได้หมดซะทีเดียวเป็น เรื่องธรรมชาติของมนุษย์ รักโลภ โกรธหลง การที่ได้มาเดินตรงนี้ก็ทำให้คิดถึง พ่อนะคะที่อยู่เมืองไทย ตอนนี้ก็ป่วยอยู่ นะคะ พ่อก็ยังป่วย ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล บ่อยๆ ส่วนเรา นะคะ หรือ ทุกคนนะคะที่อยู่ ต่างแดน ที่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ ที่บ้านนะคะ ก็คงจะคิดถึงพ่อแม่ เราก็มาไกลนะคะ มาอยู่จาก ต่างบ้านต่างเมืองจากพ่อแม่ก็คิดถึงพ่อแม่ ส่วนตรงนี้ก็จะ เป็นทางเป็นทางเดินลงแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ รั้วนี่ก็เป็นของสุสานนะคะ รั้วของสุสานนะคะ เราก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะที่รถวิ่งอยู่ด้านหน้านู้นนะคะ บ้านก็อยู่ตรง บริเวณที่รถวิ่งนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้เรามาเดิน รอบๆ เอ่อสุสาน เดินรอบนอกแล้วก็รอบในนะคะ เราเก็บรูปภาพ มาฝากท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดิน ถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา เป็นกำลังใจ ฝาก ช่อง Pen Deutsch -Thai มาแล้วด้วยนะคะ Pen Deutsch -Thai มาแล้ว ขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ